โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับพบกับผมเร็วการแซดกันอีกเช่นเคยวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Seven Knights Rebirth นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในคอนเทนต์ตะลุยด่านนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่แผนที่ 15 นะครับท่าเรือดอกซากุระนะครับซึ่งเป็นแผนที่แรกของ ทวีปใหม่นะครับก็คือเกาะแสงจันทร์นั่นเองนะครับผมโอเคก็ตอนนี้เนี่ยผมผ่านด่าน 15-30 แล้วนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับว่าทุกครั้งเนี่ยที่เวลาผมผ่านด่านสุดท้ายของแผนที่นั้นๆเนี่ยก็จะเอาทีมมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าทีมที่ผมใช้ผ่าน 15-30 เนี่ยครับจะประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับผม สำหรับทีมที่ผมใช้นะครับในด่าน 15-30 นะครับก็จะประกอบไปด้วยคนแรกเลยก็เป็นรีน่านะครับผม ก็เป็นตัว support เอามา heal แล้วก็เอามา buff เพิ่ม damage ลดพลังป้องกันด้วยนะครับผม เซต item ที่ผมใช้สำหรับรีน่าเนี่ยก็จะเป็นเซต ป้องกันนะครับผมแล้วก็จะมีบวกความเร็วนิดหน่อยนะเพราะว่าผมเนี่ยก็ใช้รีน่าในการลงคอนเทนต์ arena ด้วยนะครับผมคนต่อไปก็จะเป็นซิกนะครับผมก็เอามา boost damage กายภาพให้กับแทโอนะครับแล้วก็ใช้ skill เป้าเดียว2 skill เนี่ยในการ ตัด monster ของอีกฝั่งด้วยนะครับผมก็เอาไว้เก็บงานเวลาที่แทโอ burst ไม่ตายนะครับผม เซต item ที่ผมใช้สำหรับซีกเนี่ยก็คือเป็นเซตป้องกันนะครับผมหลายคนก็อาจจะงงว่าทำไมผมถึงเลือกเป็นเซตป้องกันของซีกทั้งที่จริงๆแล้ว2 skill ของซีกเนี่ยมันเป็น skill damage ควรใส่เป็นเซต critical ดีกว่าหรือเปล่าคืออันนี้ผมบอกก่อนนะว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกนะเพื่อนๆอยากจะใช้เป็นเซต cri ก็ได้นะครับเซตป้องกันเซตบล็อกได้หมดเลยนะครับผมแต่ทีเนี้ยที่ผมเลือกใส่เซตป้องกันให้กับซีกนะเพราะว่าหนึ่งเลยผมอยากให้ซีกยืนนานที่สุดเพราะว่าหน้าที่ของซีกคือการแจก buff ให้กับแทโอยิ่งซีกยืนได้นานแทโอก็มีโอกาสที่จะทำ damage ได้เยอะเช่นกันนะครับ2ก็คือ2 skill ของซีกที่ว่ามาเนี้ยนะครับมันไม่ใช่ skill damage หลักซีกเนี่ยผมเอามาใช้ในการเก็บงานเท่านั้นนะครับผมก็เลยเลือกที่จะไม่ได้ใส่เซต critical นะครับผม โอเค ตัวละครลำดับที่3นะครับก็จะเป็นแทโอก็แน่นอนนะครับผมว่าเอาเป็นตัว damage หลักของทีมเลยนะครับเอามาเคลียร์ monster ให้เร็วที่สุดนะครับ คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงอยู่ที่แทโอของผม C6 แล้วหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันจำเป็นต้อง C6 หรือเปล่าถึงจะผ่านด่านได้อันนี้ผมบอกก่อนว่ามันไม่จำเป็นนะครับคือเราสามารถใช้แทโอ C2 ก็พอนะครับผมเพราะว่าแทโอ C2 มันจะไป buff skill ไอตัวอันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เพราะว่า skill passive ของแทโอตอนที่มัน C2 เนี่ยมันจะ reset cooldown burst skill 2 skill ของเขานะครับผมแล้วก็ได้สถานะอมตะอยู่แล้วนะครับผมทุกๆคนน่ะก็เลยแนะนำว่าแทโอแค่ C2 ก็พอนะครับและที่สำคัญเนี่ยคือ C2 C1 กับ C2 มันจะเป็น buff เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดด้วยนะครับผมแล้วพอ C3 เป็นต้นไปมันจะบวก HP บวกความเสียหาย cri ซึ่ง จริงๆอันเนี้ย มันสามารถใช้ไอเทมทดแทนได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือ C6 อ่ะมันแค่การันตีว่า2 skill ของแทโออ่ะมันจะ critical แน่นอนนะครับแต่ว่าอันเนี้ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าเซตไอเทมที่ผมใช้ของแทโออ่ะมันยังคงเป็นเซตอัตรา cri อยู่เลยนะเพราะว่าตอนที่ ผมได้แทโอมาตอน C6 อ่ะผมยังไม่มีไอเทมที่มาทดแทนอย่างอื่นนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยยังคงใช้เซตไอเทมบวกอัตรา critical นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือเซตไอเทมที่ผมใช้อ่ะมันจะมีบวก speed ด้วยเพราะว่าผมใช้แทโอไต่ arena เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็ <laughs> เป็นเหตุผลทั้งหมดนะครับอันนี้ขออนุญาตชี้แจงเพราะว่าก็มีคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วนะครับว่าแบบเอ้ยพอ แทโอต้อง C6 เลยเหรอแบบนี้ก็คือถ้าเราไม่ C6 ก็ผ่านด่านไม่ได้อะดิใช่ไหมอะไรเงี้ยก็คืออันนี้ต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าแค่ C2 ก็พอนะครับ แล้วก็ตัวละครลำดับที่4นะครับก็จะเป็นอีวานนะครับผมก็อันนี้ก็เอามาแท้งนะครับแล้วก็ใช้ skill แจกโล่ให้กับเพื่อนๆในทีมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย skill 1เนี่ยผมมักจะใช้ในการหน่วงนะครับก็คือเวลาศัตรูเหลือแค่คนเดียวการใช้แค่ skill 1 skill เดียวอ่ะมันจะทำให้เขาติด stun ใช่ไหมพอในช่วงที่ติด stun อ่ะเรามีเวลาที่จะหน่วง cooldown ให้ skill อื่นๆของเราอ่ะกลับมาพร้อมที่จะลุยใน wave ต่อไป ซึ่งอันนี้ผมมักจะใช้ในตอน wave 2นะครับ wave แรกเนี่ยผมจะให้แทโออ่ะ burst damage ให้เร็วที่สุดเลยนะเพื่อที่จะไป wave 2แล้วใน wave 2เนี่ยก็ค่อย กางโล่ยื้อนะครับค่อยๆเก็บงาน reset cooldown skill กลับมานะครับผมเซตไอเทมที่ผมใช้ของอีวานเนี่ยก็จะเป็นเซตบวกอัตราบล็อกนะครับผมคืออันนี้บอกก่อนว่าจะใส่เป็นเซตอัตราบล็อกหรือว่าเซตป้องกันได้ทั้งคู่เลยนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยตามที่ไอเทมที่ตัวเองมีนะครับผมโอเคแล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น S นะครับผมก็เอามาลดพลังป้องกันของศัตรูแค่นั้นเลยนะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับก็คือตั้งแต่ map นี้เป็นต้นไปอะครับ ทีมของศัตรูจะเริ่มมีลีน่าในทีมนั่นหมายถึงว่ามันเริ่มมีการฮิวสู้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น skill บุปผาสะบั้นของเอสอะครับมันจะช่วยลด ปริมาณฟื้นฟูของศัตรูด้วยนะครับผมทำให้ศัตรูโดนตัดฮิวนะครับฮิวน้อยลงนะครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็น ทั้งหมดนะครับของทีมส่วนสัตว์เลี้ยงที่ผมใช้ก็ยังคงเป็นเจ้าโคอาเหมือนเดิม formation ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นหน้า4หลัง1เหมือนเดิมนะครับผมโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือทีมทั้งหมดที่ผมใช้ในการผ่านด่าน 15-30 นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะครับว่าผมเล่นยังไงบ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ โอเค ตอนนี้ผมจะ setting แค่ skill เดียวนะครับ ก็จะเป็นเซต skill ล่างของแทโอนะครับผมเพราะว่าเอามา burst damage โอเค อันนี้ผมกางโล่อีวาเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมจะเริ่มยื้อหน่วง skill แล้วนะครับ เนี่ยพอศัตรูถึงตัวเดียวแล้วนะครับ ผมก็ใช้ skill 1ของ E1 นะครับ เพื่อที่จะยื้อเอาไว้นะ ผมจะได้หน่วง turn นะครับ ให้ cooldown ของ skill อื่นๆเนี่ยกลับมานะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเราเล่นแค่เอาผ่านก็พอนะ ผมก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้อง เล่นแบบรีบ burst damage เพื่อให้ จบภายใน 50 turn เร็วๆนะครับ ก็ค่อยๆเล่นไปนะ ไม่เป็นไร อันนี้ผมก็ใช้ skill เป้าเดียวของซิกเนี่ยคอยเก็บงานละ อันนี้ก็ใช้ skill ของเอสตัด heal มาก่อนนะครับผม อันนี้ผมใช้ stun เลยนะครับผม เดี๋ยวลีน่า heal อีก โอเค อันนี้ก็ปล่อย shield แล้วครับผม ไม่ต้องกด skill อะไร พอเข้า wave 3นะครับผมก็ใช้ skill burst ของเทโอไปเลยนะครับผม อันนี้ผมก็ใช้ skill ของ S นะครับ ตัด heal ก่อนนะครับผม โอเคผมก็กางโล่ยื้อขึ้นมานะครับผม โอเคตอนนี้เก็บจินได้แล้วนะครับผมก็จะเหลือ2ตัวสุดท้ายนะครับซึ่งเป็น2ตัวที่น่ารำคาญมาก ก็คือเลกับลีน่านะครับคนหนึ่งฮิวคนหนึ่งตีหมู่นะครับผม โอเคครับ อ่ะก็ถึงจะใช้ไปถึง109 turn ก็ไม่เป็นไรนะผมขอแค่ชนะก็พอนะเพราะว่าเราก็จะได้ไปแผนที่16ต่อนะครับผมโอเคก็ มันต้องเคลียร์ภายใน90 turn นะครับผมถึงจะ จบ3ดาวได้ก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวเราก็ค่อยๆฟาร์มของเราไปเนาะอัพสเปคตัวละครแล้วก็ค่อยกลับมาแก้แค้นนะครับผมโอเคอันนี้นะครับก็จะเป็น รีเพลย์ คร่าวๆนะครับผมในเรื่องของการกด skill นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่า1เราไม่จำเป็นที่จะต้องจัดให้เหมือนผม 100% 2 นะครับก็คือโอเคสเปคตัวละครอาจจะด้อยกว่าหรือเหนือกว่าไม่เป็นไรเลยนะผม คือสิ่งสำคัญของ แนวทางที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็คือผมอยากให้เพื่อนๆดูรูปแบบในเรื่องของการกด skill การยื้อจังหวะต่างๆนะครับผมเพื่อให้ skill ต่างๆของเราวนกลับมาให้ทันนะครับผมอันนี้คือหัวใจสำคัญของ รีเพย์ในการผ่านด่านนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวถ้าผมผ่านด่าน 16-30 ก็เดี๋ยวจะ อัพคลิปมาแชร์ทีมแล้วก็ รีเพย์ให้เพื่อนๆได้รับชมเช่นกันนะครับผมโอเคครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Seven Knights หรือว่าเกมอื่นๆก็ตามก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมเร็วกันแซ่นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ